สวัสดีครับ วันนี้ชัชสุดินขอนำเสนอ New Yaris สองพันยี่สิบสี่ ตัว ห้า ประตูนะครับ มาพร้อมไฟหน้า กระจังหน้าแบบสปอร์ต สีดำเงาตัดโครเมียมนะครับ มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Projector และไฟส่องกลางวัน เพิ่มความสวยงามขึ้นนะครับเลยนะครับ ด้านข้าง รูปโฉมทันสมัยมาพร้อมสีขาวมุกตัดด้วยหลังคาสีดำนะครับ และนี่ครับลายล้อแม็กสวยงามออกแบบมาใหม่ ขอบ สิบห้า อัลลอยขอบ สิบห้า โครเมียมตัดดำนะครับ ดูเพิ่มความสปอร์ตหรูหรามากขึ้นกว่าเดิม น่าใช้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง สีดำเงา เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ระบบน้ำมันนะครับ รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และ อี ยี่สิบ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ระบบฝาท้ายนะครับ ใช้ประโยชน์ง่ายนะครับ เปิดด้วยระบบไฟฟ้าเพียงสัมผัสที่ปุ่มด้านหลังก็สามารถเปิดได้เลย ไม่ต้องออกแรงนะครับ และสามารถพับเก็บได้ ในรุ่นพรีเมียมนะครับ ก็สามารถแยกได้เป็น สี่สิบ หกสิบ ในส่วนของเบาะด้านหลัง เป็นเบาะแท้จากโรงงานนะครับ รุ่นพรีเมียมตัดด้วยลายสีน้ำตาล สวยนะครับ ด้านหน้าจะพิเศษนิดนึงนะครับ จะทรงสปอร์ต เพิ่มความสวยงามและนั่งสบายในการขับขี่ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้ามาพร้อมกับจอ ดี วี ดี เก้า นิ้วในรุ่นพรีเมียม ค่อนข้างออกแบบมาได้สวยงาม ถือว่าน่าใช้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบคุมเครื่องเสียง คุมจอ เอ็ม ไอ ดี ได้หมดนะครับ นี่ด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding เพิ่มความสวยงามนะครับนะครับหลังคาสีดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ต ตัดกับสีขาวนะครับ ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ ระบบสตาร์ทมาด้วยระบบ Push Start นะครับ และกุญแจแบบ Smart Key นะครับ ระบบระบบ Push Start Smart Entry นะครับ นี่กุญแจแบบ Smart Key เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ น่าใช้นะครับรุ่นนี้นะครับแฮชแบ็กห้าประตู ราคาเริ่มต้นไม่แพงครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจในรุ่นรถเก๋งต้องการใช้งานนะครับ ก็เลือกใช้ได้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ